ตามเพลงครับ
เออ
แปะหัวใจเลยครับผมตามเพลงเลยแล้วก็
เป็นเรื่องของเพลงเหรอลูก
เรื่องเพลงใช่ไหมเจ้านายหรือยังไง
ก็ตามเพลงคือมันเริ่มตั้งแต่แรกคือเรารู้สึกว่าปีนี้ฮะ2021ผมอยากจะเลือกแบบทำอะไรเน้นๆจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะปล่อยรัวๆเลย ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าจูเน่น่าจะเป็นคนที่เราทำงานได้ง่ายสุดสะดวกสบายใจที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยชวนเขา
เออ
เขาก็อ่ะทำเพลงกันก็เลยเกิดมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมาทีนี้กระแสตอบรับก็ขอบคุณแฟนคลับจริงๆครับใช่ๆขอบคุณมากๆคือผมไม่ได้คิดตรงนี้เลยแล้วก็
ดีมากๆเออ
ก็เลย ดีใจแหละ
เออแต่กระแสเคมีเขาเชียร์กันแรงมากเนาะเราแบบหวั่นไหวกับตรงนี้ไหมคะ
ผมก็เห็นครับผมก็เห็นเคมีในจอพี่มันก็ดีก็ดีแล้วเราก็ดูกันอย่างเมื่อวานก็เพิ่งปล่อยลองเดทกับจูเน่ก็นั่งดูกันสองคนก็ขำขำกันใหญ่เลยครับใช่สนุกสนานสองคนนั่งดูกันสองคนเพื่อนเพื่อนอยู่ด้วยกันสองคนไม่ได้ครับ
จ้ะ สองคน เออเออ อ่า
เออ เออมันลุ้นขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมเจ้านายเออ
คือผมก็ยังไม่ชินคำว่าจิ้นอะไรทุกวันนี้นะก็ยังเขินๆอยู่พี่
อืม
ครับ
แม่ปิ่นไฟเขียวมากๆเลย
แม่ปิ่นคือลูกรักใครก็รักด้วยมาตลอดอยู่แล้วครับผม
เออ
อ๋อแล้วเหรอแล้วรักด้วย
ใช่
แล้วคุณพ่อ
เหรอแล้วรักด้วย
แล้วรักยังรักยัง
คุณพ่อเจครับคุณพ่อเจ
แหมแกล้ง
ลูกรักไหม
อะไรนะครับ
ลูกรักหรือยัง
ลูกรักไหมคะ
ลูกน้องรักยัง
ผมว่ามันถ้าเกิดจะรักจริงๆก็อยากให้เป็นเรื่องของสองคนนะพี่
เออ คุณพ่อยิ้มแล้วนะ
คุณพ่อแบบ
พ่องงอยู่ฮะ
อ่า
เออ
สำหรับจูเน่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรา
อันนี้ผมไม่กล้าพูดแทนเขาจริงๆผมว่า
เออไม่เหรอความรู้สึกของเรา
ความรู้สึกเรา
ของเรา
เออการร่วมงาน
ผมว่าเขาเป็นคนที่ลุยเลยผมใช้คำนี้นำตลอดว่าเขาเป็นคนลุยได้ทุกอย่างเขาเป็นคนกล้ามากๆแล้วก็
จ้ะ เออ
รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าเขามีพรสวรรค์อีกหลายๆอย่างเลยครับใช่ก็เลยอยากจะให้เขามีความมั่นใจตรงนี้ขึ้นมานิดนึงใช่ใช่
กับ
เหมือนตอนนั้นแม่ปิ่นบอกว่าสเปคของเราเป็นคนชอบขาวๆไม่มวยอะไรเงี้ยซึ่งมันตรงกับจู
สเปคคือใช่เลย
นี่นี่สเปคเลย
เน่เป๊ะเลย เออ สวยมาก
ของเราเป็นสเปคไหมเจ้านาย
ไม่คือตอนนี้เขาโตขึ้นมานิดนึงผมก็รู้สึกว่าเราไม่ไปบังคับสเปคดีกว่าครับ
อืม
ใช่คือถ้ามองไปเราชอบเขาเราก็เข้าไปคุยไม่มีอะไร
อันนี้รู้สึกว่าน่าจะพัฒนาง่ายไหมครับแฟนคลับก็ถูกใจคุณแม่ก็ถูกใจแล้วนะ
อันนี้ของจูเน่ใช่ไหม
เออใช่
ใช่ ก็ ลองลอง
เออพวกมีลุ้นไหมฮะมีลุ้นไหม
แล้ว
อะไรนะครับ
พวกพี่จะลุ้นได้ถึงเมื่อไหร่
พี่ก็ลุ้นต่อไป
อ่ะพ่อเจล่ะคะว่าไงบ้างคะแม่ปิ่นไฟเขียวพ่อเจไฟเขียวไหมคะ
เออ
และอันนี้เรื่องของลูกผมไม่ยุ่งเลยเรื่อง
แล้ว
ไม่ยุ่งผมแต่ผมว่ามองเขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
อืม
เพื่อนร่วมงานที่ดีดูเขาแบบว่าทำงานแล้วมันอย่างที่ทุกคนเห็นแบบบอกกันมาที่ไปอ่านดูเขาบอกทุกคนก็บอกเคมีเข้ากันได้นี่ผมก็เห็นด้วย
ค่ะ
คือตั้งแต่มันมาตั้งแต่เรื่อง Bad Genius The Series ที่เล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วฉลาดเกมโกงด้วยกันผมก็มองว่าโอ้โหคู่นี้ ทาง GDH ทางพี่เก้งทางผู้กำกับพัดเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้แบบเคมีเข้ากันมากหลังจากนั้นเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะมาผ่านมาสักแล้วก็เลยบอกเจ้านายบอกว่าเฮ้ยท่าน CEO ของ JBD เนี่ยทำไมท่านไม่ทำทำไมท่านไม่ทำ
ใช่คือไอเดียมาจากพี่เจครับ
ทำไมท่านไม่ทำเพลงออกมาคู่กันอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาเราก็ได้มีการคุยปรึกษาหารือกันเราบอกว่าควรจะเป็นเพลงแนวนี้
อืม
ทำดนตรีมาทดลองเราก็เลยขออนุญาตเจ้านายเพราะตอนนี้เขาดูแลเพลงหมดแล้วเราก็บอกขออนุญาตเจ้านายเป็นเพลงดนตรีแบบนี้ได้ไหมเนื้อหาเป็นอะไรแล้วไปคิดมาก็ที่เหลือก็ไปทำ ก็เป็นไปตามโจทย์ ออกมาแล้วผมก็ว่าเคมีมันดีคนก็เลยเกิดความอินเข้าไปกับมิวสิกวิดีโอก็ดีด้วยเพลงก็ดีด้วยอะไรต่างๆแล้วเขาสองคนก็ร้องดีจูเน่ก็ว้าวผมก็ว้าวเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเขาเป็นBNK เราไม่เคยได้ยินเสียงเขาเดี่ยวๆ
เดียว
ใช่แม้กระทั่งเจ้านายก็ไม่ได้ยินมาก่อนเหมือนกันขนาดตอนส่งเพลงให้ไปบีฟร้องก็ไม่เคยได้ยินเสียงเขาเหมือนกัน
ใช่
แต่เขามาได้ยินตอนที่อยู่ในห้องอัดเลยซึ่งออกมาผมว่าทำได้ดีแล้วเจ้านายก็ไป edit เสียงไปทำอะไรต่างๆตาม process ของเขาออกมาได้ดีก็เลยผลงานมันออกมาดูธรรมชาติ
อืม
ใช่มาถึงตรงนี้ปุ๊บพอมันเป็นกระแสผมว่าตรงนี้ไอ้เรื่องถามว่าเขาจะสนิทอะไรกันนี่ผมไม่ได้ยุ่งอันนี้ผมก็ ปล่อยเป็นไปตามนั้นแต่ว่า ภาพตอบรับออกมามันดูแล้วก็ดีอ่ะสำหรับผมเองผมสมมติผมถอยออกมามองไปแบบคนแฟนๆทั่วไปดูผมก็เวลาดูออกรายการดูเขาร้องหรือไปอะไรเงี้ยไอเราก็ไม่กล้าให้ใครเห็นนะเราก็อันนี้ไม่เคยพูดเลยนะไอเราก็ดูแล้วเราก็ยิ้มนะ
ไม่เคย
อ่า
<laughs> คือยิ้ม
คือพ่อก็แอบคิดเหรอคะ
นึก พ่อแอบนึกย้อนสมัยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนดูอย่างเพลงแตะหัวใจอย่างเงี้ยก็จะนึกดูอุ้ยนะมันฟังแล้วมันรู้สึกอุ้ยแบบ รู้สึก
พี่เจค่ะนอกเหนือจากเวลาน้องๆทำงานกันอย่างเงี้ยเคยมีแบบว่าเอ้ยไปกินข้าวแบบนอกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เวลาทำงานแล้วเลยมาเจอกันอย่างเงี้ยก็มีโอกาสใช่ใช่ใช่ก็มีอยู่แล้วมันต้องเจออยู่แล้วเพราะเราก็เป็นเจ้าของค่ายด้วยก็เจอกับน้องก็มาคุยบางทีเราก็
ใช่
brief อะไรเงี้ยก็มีโอกาสไปนั่งคุยกินข้าวกับจูเน่ก็เห็นเหมือน ผมมองเขาเหมือนลูกหลานที่น่ารักคนหนึ่งเขา
อืม
cool อ่ะเขาเป็นคน cool อ่ะนะเขานะใช่ไหม
ครับครับ
ครับ
แม่
เขาเป็นคน cool ใช่เขาเป็นคน cool น่ารักมารยาทดี
เออ
ใช่ครับเป็นคนที่วางตัวน่ารักมากอะไรเงี้ยก็เลยดูคุณแม่ก็คงที่คุณแม่สัมภาษณ์ไปก็คงเชิงนี้เหมือนกันแต่ถ้าจะมาเรียกว่าแม่เปิดไฟเขียวพ่อโอเพนไม่เกี่ยวว่าเขาโตแล้ว
เออ
ลูกเขาโตแล้วใช่ก็เป็นเรื่องของเขา
ก็คือถ้าสมมติว่าน้องเจ้านายแบบว่าตัดสินใจจะลองคบหาอะไรอย่างงี้ก็พี่ก็ไม่ติด
ครับผม อันนี้น้องใช้คำว่าสมมุติ
สมมติค่ะสมมติ
ถ้าสมมุติก็เรื่องอย่างที่ผมบอกก็แล้วแต่เขาสองคนแต่ผมมองตรงนี้ผมก็มองดูว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆเลยนะลักษณะที่มองตอนนี้ส่วนจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยคุยกับลูก
เจ้านายเรา
ไม่เคยคุยกับเจ้านายเรื่องนี้เหมือนกันผมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็ต้องให้เกียรติจูเน่ด้วยก็ต้องให้จูเน่เป็นคนพูดหรือเป็นคน ออกมาสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้มากกว่าแต่เขาคงจะไม่มีมานั่งเปิด press conference มานั่งแถลงข่าวว่าเราคบกันผมก็มองว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมแต่ณวันนี้ที่มองเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักมาก
ค่ะ
สนิทมากดูไปก็ยิ้มไปครับ
เจ้านายจากเริ่มจากการเป็นเพื่อนร่วมงานพอมีกระแสเชียร์นู่นนี่นั่นมาเจอกันทุกวันนี้มันยังมีเขินอยู่บ้างไหมครับ
คือมันก็เป็นมุมขำมากกว่าครับมุมขำมากกว่าเพราะหน้าจออย่างบางอย่างมันก็ทำบางอย่างมันก็จั๊กจี้
อ๋อ เออเออเออ
<laughs> ใช่ใช่ก็จะเป็นมุมที่ว่ามานั่งขำกัน
เขาเขาเป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุดตอนนี้ไหมคะ
คุยกัน
เขาเป็นผู้หญิงที่สนิทตอนนี้ผมมีผู้หญิงคนหนึ่งที่สนิทกว่าเขาคือแม่ผมเองโอ้ย
อ๋อ อันนี้เรา
รองจากแม่รองจากแม่ไหม
แม่ จากแม่
แม่เป็นจูเน่ครับ
แม่ไหมคะ
เอ
ใช่
โอ้ย
อ
แม่พาดหัวแล้วค่ะ
เลยเลย
ผ่านข่าวแล้ว
พวกพี่อยากได้ยินสิ่งนี้กันใช่ไหม
งั้นพวกพี่ลุ้นได้แล้วแหละ
อยากได้ยินสิ่งนี้ใช่ไหม
โอเคไหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณน้องขอบคุณฮะขอบคุณ
อินเสิร์ตนะ